สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเปรมสุดาภูพนา ชื่อเล่นว่าน้องนุ่นค่ะ อยู่โรงเรียนเทศบาลพนาสามัคคีวิทยาค่ะ วันนี้หนูเพิ่งมาเปิดช่องคลิปวันแรกนะคะ และทุกคนไปกดติดตามให้หน่อยนะคะ ช่องนุชนุ่น Channel นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าทำอะไรผิดพลาดก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็สวัสดีนะคะ ดิฉันชื่อหรือหนูชื่อเด็กหญิงนุสราภูพนานะคะ ชื่อเล่นชื่อว่านุชนะคะ อายุ สิบสี่ ปีค่ะกำลังจะขึ้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ เป็นคนอำเภอพนาตำบลพนา จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ก็เหตุผลที่เริ่มสร้าง YouTube นะคะ ก็มีพี่เก๋ไก๋เป็นเน็ตไอดอลนะคะ แล้วคลิปก็เป็นครั้งแรกนะคะที่เริ่มทำนะคะทำอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ หรือทุกคนอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมติดตามช่องนุชนุ่น Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่าวันนี้หนูก็จะมาให้ทุกคนแนะนำพวกหนูก็มีการแนะนำตัวประมาณนี้นะคะ ถ้าอยากให้ลงคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ถ้าดูแถวบ้านพวกหนูก็ได้นะคะ คอมเมนต์มาค่ะ ขอบคุณค่ะ